เจ้า สบายดี มาวันนี้แล้วกับแก้วพ่อใหญ่เรียวคือเก่าพี่น้อง สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว ทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มันไลฟ์สด ญาดโอกาสเอาจัก 20 นาทีพี่น้อง จัก 20 นาที หรือว่า 10 ปลายนาทีนี่ล่ะ เอาประมาณนั้น เพราะว่ายังติดภารกิจอยู่ แต่อยากไลฟ์พี่น้อง มาไลฟ์ว่าสิมีพี่น้องโดดเข้ามาจักคนสองคนบ่น้อ สวยๆ นั่น พ่อใหญ่เรียวก็ลองไลฟ์เบิ่ง ว่าตอนบ่ายนั่นนี่สิมีคนเข้ามาเบิ่งบ่ เห็นหลายช่องเพิ่นก็มาไลฟ์สดช่วงบ่ายๆ จังซี่เลยนี่ 1 โมงกับ 55 นาทีแล้วพี่น้อง 1 โมงกับ 55 นาทีแล้ว เอา ลองเบิ่งตอนสวยๆ นั่นสิมีผู้เข้ามาเบิ่งนำบ่ นั่งคนเดียวพี่น้อง เฮ็ดเวียกไปเรื่อยๆ ก็เลยว่ามาไลฟ์สดจัก 10 นาทีหรือว่า 20 นาทีนี่แหละ แผนการ เอาจัก 10 จัก 20 นาทีแหละพี่น้อง บ่เอาหลาย เอาพอประมาณ เอามาเช็คเรตติ้งเบิ่งตอนสวยนั่นนี่สิมีผู้เข้ามาเบิ่งบ่ซั่นนะ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายแก้วพ่อใหญ่เรียวนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ยังมีภารกิจอยู่ แต่ก็มาไลฟ์เบิ่งว่าสิมีผู้เข้ามาบ่ ก็เลยลองเบิ่งซื่อๆ ดอก เช็คเรตติ้งเบิ่งจัก 10 นาทีพี่น้อง 10 นาที 20 นาทีนี่แหละ <coughs> แต่บ่มีคนเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ไลฟ์ไป 3 นาทีแล้ว <coughs> บ่ายๆ พี่น้องเอ้ย ช่วงบ่ายๆ ขนาดนี้ ช่วงสวยๆ บางคนกำลังพักผ่อน บางคนเขากำลังเข้าเวียกเข้างานรอบบ่ายพี่น้อง บางคนก็กำลังลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ หรือว่าเก็บกู้ข้าวนาปี แต่ว่าพ่อใหญ่เรียวติดภารกิจยังเฮ็ดเวียกคือเก่า ข้าวบ่ทันสุกพี่น้องเอ้ย ข้าวพ่อใหญ่เรียวบ่ทันได้สุก ยังบ่ทันได้พอเกี่ยว ตอนนี้ติดภารกิจมาเฮ็ดเวียกก่อน บาดข้าวสุกจั่งสิลามาเกี่ยวข้าว คนหลายเวียกนะพี่น้องเนาะ มีแต่แนวอยากเฮ็ด เอา ผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังแฮงใจแก้วพ่อใหญ่เลียวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเซเวอยู่นี่เด้ คอมเมนต์เข้ามาแหน่ ถามข่าวถามคราวกันแหน่เด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วบ่ทางบ้านพี่น้อง ทางใดเนาะ ทางใดเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่ว่าสิเป็นทางต่างประเทศเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่หรือแนวใด ผู้เฮ็ดนาข้าวสารเพิ่นก็ เพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องไร่เรื่องนาเนาะ เว้าแต่เรื่องเวียกเรื่องงาน สำหรับผู้ที่บ่ได้เฮ็ดนาซั่นดอกว่า คันผู้ที่เฮ็ดนาก็กำลังเกี่ยวข้าวพี่น้อง เวลานี้กำลังสิลงเก็บกู้ข้าวนาปี ได้ยินข่าวว่าพายุสิมาซั่นดอก แต่ว่าความจริงมันสิมาบ่บ้านเฮา สะหวันนะเขตบ่ตก ลมอากาศหนาวแล้วพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้วยามมื้อเช้า ลมแฮงมื้อนี้ เป็นสิลมๆ พ่อใหญ่เลียวก็เลยบ่มีแนวเฮ็ด ก็เลยมานั่งไลฟ์สด ติดภารกิจไปนำ เฮ็ดเวียกไปพร้อมพี่น้อง ไลฟ์สดไปนำ คันหัวหน้าเห็นหัวหน้าก็สิฮ้ายอยู่ดอก แต่ก็ลอย ลอยจัก 10 จัก 20 นาทีนี่แหละพี่น้อง ว่าสิมีพี่น้องเข้ามาแวะมาเวียนพ่อใหญ่เลียวบ่ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมยกโป้มานะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาแหน่ ถามข่าวถามคราวกันหลายๆ หม่องหลายบ่อนพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว อยู่ทางใดก็แล้วแต่พี่น้องที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมทักทายกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวหนีแต่กันไวหลาย ตอนนี้แก้วพ่อใหญ่เลียวนั่งจาจี้โจยอยู่ผู้เดียว <coughs> เห็นแต่กดหัวใจมารัวๆ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแม่นไผพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่คอมเมนต์เข้ามาเลย เอา ขอบคุณขอบคุณทีมงานที่เข้ามาแวะมาเวียนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้พ่อใหญ่เลียวนั่งอยู่ในห้องการนี่แหละผู้เดียว คอมเมนต์เข้ามาแหน่พี่น้อง อย่าลืมให้กำลังแฮงใจแก้วพ่อใหญ่เลียวแหน่ ตอนนี้มาญาดเวลาเอาจัก 10 นาทีบ่ หรือว่า 20 นี่แหละพี่น้อง สิได้จักนาทีแหละ ลองเบิ่ง ลองไลฟ์ตอนเที่ยงๆ นั่นนี่ เฮ้ย เห็นนั่นหลายช่องเพิ่นไลฟ์ คือว่ามีคนเข้าเบิ่งดีแท้ พ่อใหญ่เลียวก็เลยลองมาไลฟ์เบิ่ง ก็มีอยู่สี่คนเนาะ เอา ขอบคุณขอบคุณทีมงานที่อยู่นำกันสี่คน กดไลค์หนึ่ง พ่อใหญ่เลียวก็ดีใจที่พี่น้องเข้ามาร่วม ตอนนี้พ่อใหญ่เลียวว่างหน่อยหนึ่งนะ กองก็ได้ ว่างหน่อยหนึ่งเลยมานั่งไลฟ์สด แน่ มีใครตอบเลย ว่าซั่น ไม่มีใครตอบเลย ว่าซั่น ยกโป้มาแล้ว ทักทาย ทักทาย ว่าซั่น Let me เฟอร์ควินบ่ เฟอร์แควนบ่ ทักทาย ทักทาย ไม่มีใครตอบเลย ว่าซั่น ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานกดหัวใจรัวๆ เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานที่เข้ามาซัพพอร์ตแก้วพ่อใหญ่เลียว บ่ให้นั่งเว้าอยู่ผู้เดียว มีหมู่มีคู่เว้านำก็ยกโป้มานำแหน่พี่น้อง ส่งสติกเกอร์ ส่งหยังมาก็ได้พี่น้อง แล้วแต่ เอ้า ผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายแก้วพ่อใหญ่เลียวนะพี่น้อง นี่คือเล็ดมีเพิ่นทักทายเข้ามาแล้ว เพิ่นทักทายเข้ามาแล้ว เอ้า ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ แล้วคุณ เฟอร์แกนบ่ เฟอร์แกนบ่ ฮ้องเพลงให้ฟังแหน่ว่าซั่น โอ้ย เป็นจั่งใดล่ะบาดทีนี้ เพลงหยังล่ะเนาะ ขอมาสิจัดให้นี่นะ ขอมาเลย ขอมาเลย อยากได้เพลงหยัง สาวแหล่บ้านนาบ่ สิบ่ติดลิขสิทธิ์เพิ่นซะบ่ <laughs> อยากฟังเพลงครับผม ครับผม พุ่นน่ะ เอ้า ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานที่มาแวะมาเวียนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่ทางใดก็แล้วแต่ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันแหน่พี่น้อง ให้กำลังแฮงใจแก้วพ่อใหญ่เรียว แก้วพ่อใหญ่เรียวก็นั่งเฮ็ดเวียกไปนำ ไลฟ์สดไปพร้อม คันหัวหน้าเห็นหัวหน้าก็สิฮ้ายซ้ำบ่จัก แต่ก็เพิ่นบ่ทันมาตอนนี้ หัวหน้ายังบ่อยู่ เลยญาดเอาจักหน่อย เพลงอะไรก็ได้ เพลงหยังน้อ เพลงอะไรก็ได้นี่ร้องบ่เป็นเด้นี่ อะไรก็ยอมมีอยู่ แต่ว่าอะไรก็ได้นี่บ่ฮู้คือกัน ครับผม ครับผม ว่าซั่น แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ นี่ คักแล้ว คักแล้ว เพลงนี้ ฟังชื่อก็ยังคักแล้ว แม่ฮ้างมหาเสน่ห์นี่ โอ้ว่าสาวแม่ฮ้าง จั่งซี้ นางนี้ดำนี้ดีอีหลีเด้อ สบประการ นางมีคือสิ่งดีๆ ต้องการพ้อ เคยถืกเจาะ เจาะ ซั่นบ่ เพลงนี้บ่ <laughs> โอ้ย จั่งแม่นหาเพลงให้ข้อย แต่แม่นข้อยเจาะ เจาะอยู่แท้เนาะ จั่งแม่นคัก โอ้ย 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 แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ข้อยคือว่าพิลึกแต่ว่า เคยถืกเจาะ ถืกเจาะโดดหนีแซวซะ จั่งใดนี่มาเจาะเขาเจ้าแฮงโพดเด้ เขาเจ้าหนีปะเพิ่นเลยนี่ เมื่อกี้นี่กำลังเจาะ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 อยู่ เอ้า เว้านัวหัวม่วนเนาะ เนตรบัญชา แก้วบันพะ แก้วบัพพา เอ้า เนตรบัญชา แก้วบัพพา เพิ่นว่าแม่ฮ้างมหาเสน่ห์เด้อ เพิ่นว่า เพิ่นขอเพลงมาพี่น้อง โอ้ย คันมีไมค์มีอันนั้นก็อยากจัดให้เพิ่นอยู่ แต่ก็ร้องเพียวๆ นั่นนี่มันเป็นการเขินอายพี่น้อง <laughs> อายซ้ำเด้ ร้องบ่ม่วนเด้ ร้องเสียงเพียวๆ นั่นนี่บ่ม่วนคือกัน ย้านหลายคนมันบ่มักฟัง เพลงหยังก็ได้ว่าซั่น อยากร้องให้ฟังอยู่ คันมีไมค์นี่บ่ได้เว้านะ ทีมงานยังว่า โอ้ย คันแก้วพ่อใหญ่เรียวได้จับไมค์นี่เหน็บใส่ขี้แฮ้ว่าซั่น เป็นหยังคือเหน็บใส่ขี้แฮ้ บ่วางพี่น้อง ผมไปดูช่องอื่นมาแล้วครับ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณเด้อที่เข้ามาแวะมาเวียนกัน นี่ก็กำลังลองไลฟ์เบิ่ง เห็นข้อยไปเบิ่งช่องอื่นมาแล้ว เห็นเพิ่นไลฟ์สดช่วงนี้คือว่าคนเข้าหลายแท้ เบิ่ง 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 สิลองไลฟ์เบิ่งก่อนว่า ลางเทื่อมีพี่น้องเข้ามาแวะมาเวียนซั่นนะ ก็เลยเอามาลองเบิ่งจัก 10 หรือ 20 นาทีนี่ละ เพราะว่ามีภารกิจอยู่ แต่ว่าหากอยากไลฟ์พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณคุณเฟอร์แกนบ่ คันอ่านผิดก็ขออภัย เฟอร์แกน เฟอร์กัน คุณเนตรบัญชา แก้วบับพา เพิ่นทักทายพี่น้อง เอา ขอบคุณขอบคุณทีมงานที่ให้กำลังแฮงใจเข้ามาในช่องแก้วพ่อใหญ่เลียวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เดินทางมาได้ 9 นาทีแล้วพี่น้อง โอ้ย คักสุด มาไลฟ์สด นั่งอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เพิ่นว่าอิหยังก็ อยู่ผู้เดียวให้ระวังแนวคิด แม่นของเพิ่นนะ อยู่ผู้เดียวนี่ อีสานใช่ครับ ว่าซั่น อีสาน อีสาน อีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอ้า เพิ่นก็กดไลค์หัวใจให้รัวๆ พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทีมงานหัวใจรัวๆ เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นทางใดก็แล้วแต่เพิ่นกดมาซัพพอร์ตแก้วพ่อใหญ่เลียว ขอบคุณขอบคุณทีมงาน ตอนนี้เดินทางมาได้ 10 นาทีพี่น้อง คิดว่าสิเอาเล็กๆ น้อยๆ พอน้ำจิ้มพี่น้อง พอได้เป็นน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ย เอา ผู้ใดอยากเบิ่งโปรไฟล์แก้วพ่อใหญ่เลียวว่าเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังพี่น้อง สามารถเข้าไปส่องเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ล่าสุดนี่ก็แม่นไปใส่ตุ้มกบบ่ หรือว่าใส่ลอบดักกบ โอ้ หมานขนาดพี่น้อง พ่อใหญ่เลียวจนว่า โอ้ ว่าน่าตื่นเต้นขนาดคลิปนี้ แต่ว่าพ่อใหญ่เลียวก็ตัดบ่เป็นปานใด ก็เลยว่าได้ส่ำนั้น แต่ว่าคลิปมันน่าตื่นเต้นหลาย เพราะว่ากบเข้าหลาย ผู้ใดที่ FC แก้วพ่อใหญ่เลียวสิเห็นเนาะพี่น้องเนาะ คลิปล่าสุดก็คือไปยามลอบดักกบ โอ้ หมานคักพี่น้องเอ้ย ได้บักหลายๆ ได้กบประมาณ 10 ปลายโต มีแต่โตใหญ่ๆ ในยามได้กบ ผู้ใดอยากไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ผมคนไทยครับ อ๋อ ขอบคุณ ขอบคุณคุณเลสมี่เนาะ เลสมี่เพิ่น เลสมี่ เพิ่นว่าผมคนไทยครับ คนอยู่จังหวัดใดเด้อเนาะ จังหวัดใดเนาะครับเนาะ จังหวัดใดเนาะ ตอนนี้เฮาเดินทางมาได้ 11 นาที ยังเหลืออยู่หนึ่งคน คักบ่บาดนี้ คักบ่ คือคลิปล่าสุดของแก้วพ่อใหญ่เลียว ผมอยู่นครสวรรค์ โอ้ ฮักสาวนครสวรรค์ มันมีเพลงตัวนี้ได้ เพลงตัวนี้แล้ว สาวนครสวรรค์นี่นะ เรารักกันมานะ แม่นบ่ หากนับเวลาก็ย่างเข้ามาถึงปีที่ 4 หั้นเด้ แม่นบ่ แม่นบ่ สาวนครสวรรค์บ่ เพลงนี้วะ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปี แต่เป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเขยเมืองสี่แคว โอ้ อันนี้แม่นบ่ เพลงสาวฮักสาวนครสวรรค์ แม่นแล้วนี่ ข้อยก็จื่อเพลงนี้ ผมอยู่นครสวรรค์นะครับ ผมอยู่อุบลราชธานีนะครับ ว่าซั่น ผมอยู่มุกดาหารเด้อ ทางนี้ก็ได้ เอ้า ใช่ครับ ใช่ครับ ว่าซั่น <laughs> ก็อยู่ใกล้มุกดาหารนี่ล่ะพี่น้อง ติดกับมุกดาหาร สะหวันนะเขตมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ ติดแคมแม่น้ำของ ง่อยตะพังโตดโปดอยู่ปานกบ ผู้ใด คันคนอีสานคือสิฮู้คำว่าโตดโปดเนาะ โตดโปดหมายถึงง่อยอยู่แคมตะพังนะ <laughs> บ้านแก้วพ่อใหญ่เรียวเนาะ ง่อยอยู่แคมตะพังโขงน่ะ โตดโปดอยู่พี่น้อง เอา ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานที่อยู่นำกันสองคน บ่ว่าสิเป็นคุณเรดมี่ บ่ว่าสิเป็นคุณเนตรบัณฑิต เนตรบัญชา เนตรบัญชา แก้วบัพพา ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานที่มาแวะเวียนกัน แก้วพ่อใหญ่เรียวเดินทางมาได้ 13 นาที มีทีมงานอยู่นำกันสองคนขอหล่อ เอ้า บ่ว่าสิเป็นทางนครสวรรค์ และก็บ่ว่าสิเป็นทางอุบลราชธานี พี่เป็นคนภาคไหน ก็เป็นคนภาคอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ นี่ มุกดาหาร สะหวันนะเขตเด้ นี่นะ ทางนี้ทางติด สปป. ลาว พี่น้อง มุกดาหาร มุกดาหาร แน่ พี่พรเข้ามาแล้ว พี่พรฟรีสไตล์เข้ามาแล้ว สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีเด้อพี่พรเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแวะมาเวียนช่องแก้วพ่อใหญ่เรียว บ่เคยเห็น บ่เคยมาไลฟ์สดช่วงระยะนี้จักเทื่อ ลองเช็คเรตติ้งว่าสิมีผู้เข้ามาบ่ ก็เลยว่าเอาจักเล็กจักน้อย จัก 10 จัก 20 นาทีนี่แหละ เพราะว่ามีภารกิจอยู่ อยู่ในเครื่องแบบพี่น้อง <laughs> ยังอยู่ในเครื่องแบบก็เลยบ่กล้าไปหลาย ย้านเพิ่นว่าให้ ขอบคุณขอบคุณพี่พรฟรีสไตล์เด้อ เพิ่นเข้ามาทักทายช่องแก้วพ่อใหญ่เรียว หลายผู้หลายคนก็มาไลฟ์สดช่วงบ่ายๆ คือแนวนี้แหละ เพราะว่าเวลาพักเที่ยงของหลายคน 2 โมงแล้ว แต่ว่าคันผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาช่วงระยะนี้ก็เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ หน้านี้ก็หน้าเกี่ยวข้าว หน้าฤดูเก็บเกี่ยว ช่วงนี้ก็ลงแล้ว ลงเก็บกู้ข้าวนาปีแล้ว ขอบคุณพี่พรฟรีสไตล์ เพิ่นเข้ามาให้กำลังแฮงใจแก้วพ่อใหญ่เรียว เพิ่นส่งสติกเกอร์มาบักหลายๆ บ่ว่าสิเป็นรูปหัวใจ บ่ว่าสิเป็นรูปอิหยังอีก เบิ่งเด้อ ลูกนิมิต บ่ว่าสิเป็นนาฬิกา บ่ว่าสิเป็นดอกไม้พี่น้อง เอ้า มาฮอด อ้อ ดีใจ มีพี่พรเพิ่นเข้ามาแวะมาเวียน ขอบคุณขอบคุณพี่พรที่เข้ามาแวะมาเวียนเด้อพี่น้อง พี่พรเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ผมก็นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ อยู่ในนี่แหละ ลองไลฟ์สดช่วงเที่ยงพี่น้อง เช็คเรตติ้งว่าสิมีทีมงานเฮามาแวะมาเวียนบ่ เพิ่นก็ยกโป้มาให้ มีอยู่ พี่พรก็บ่ได้ปะ ส่งสติกเกอร์มารัวๆ เลยพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทีมงาน ตอนนี้เดินทางมาได้ 15 นาทีแล้วพี่น้อง ว่าสิเอาจักเล็กจักน้อย ทีแรกว่าสิเอาจัก 10 นาที แต่ว่ามีทีมงานเข้ามาแล้วก็เลยไหลต่ออีกจักหน่อย เอาอีกจัก 5 นาที มันฮอด 20 ซั่นพี่น้องเนาะ เอาจังหวะจัก 20 นาทีนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ไลฟ์บ่ยาว พ่อใหญ่เรียว เพราะว่าติดภารกิจอยู่พี่น้อง แต่ว่าไปไลฟ์ช่วงแลงนะ บ่อยากมีคนเข้าพี่น้อง บ่อยากมีคนเข้า ไปเห็นช่องเพิ่น เพิ่นไลฟ์สดร้องเพลงใส่นำนั่น โอ้ สิบ่ติดลิขสิทธิ์เพิ่นบ่ คิดว่านะ ก็เลยว่า คันสิเอาแบบเพิ่น ร้องบ่ม่วนเด้บัดทีนี้ ร้องเพลงบ่ม่วนเลยบ่จักแนวสิไป ก็เลยว่ามานั่งจ่มเอาจั่งซี้แหละพี่น้อง นั่งเว้าไปเรื่อยๆ ไปแล้วนะครับ ขอให้มีคนดูเยอะๆ นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณเลดมี่ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาแวะมาเวียนกันไป เพิ่นมาแวะมาเวียนหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปพี่น้อง อ้าว บ่ว่ากันพี่น้อง ขอบคุณพี่พรฟรีสไตล์ เพิ่นเข้ามาส่งสติกเกอร์บักหลายๆ พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานที่มาแวะมาเวียนกัน บ่ว่าสิอยู่ทางใดก็แล้วแต่พี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายแก้วพ่อใหญ่เรียวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าปล่อยให้แก้วพ่อใหญ่เรียวนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเด้ <laughs> ให้พี่น้องลมนำแหน่ก็ไคแหน่เด้อ มีคอมเมนต์คอมหยังเข้ามาแล้วพอได้มีแนวเว้าพี่น้อง คันบ่มีคอมเมนต์อิหยังเข้ามาก็บ่จักแนวสิเว้าเด้ แก้วพ่อใหญ่เรียวก็ได้ แม่นอยู่บ่ล่ะ บายบายครับผม เอา ขอบคุณ ขอบคุณนะครับเด้อ ยกนิ้วไลค์ให้เลยนี่ ผมชอบคุณ กดไลค์ให้เลย สำหรับคุณเลดมี เลดมีนะ เลดมี เลดมี ยี่ห้อเลดมี บายบายครับ คุณเนตรบัญชา เนตรบัญชาก็บายบาย ขอบคุณ ขอบคุณคุณเนตรบัญชาที่เข้ามาแวะมาเวียนกัน คอมเมนต์มาบักหลายๆ หนึ่ง แล้วก็คุณพี่พร พี่พรฟรีสไตล์ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ให้บักหลายๆ คอมเมนต์พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานที่มาแวะมาเวียนกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นคุณเนตร ว่าสิเป็นคุณเลดมี ว่าสิเป็นพี่พรฟรีสไตล์ หลายผู้หลายคนที่เข้ามาแวะห้องไลฟ์สดแก้วพ่อใหญ่เรียว แต่ว่าพ่อใหญ่เรียวว่าสิเอาจัก 20 นาที ตอนนี้เดินทางมาได้ 17 เหลืออีก 3 นาทีพี่น้อง คันมีพี่น้องอยู่นำกันก็ไลฟ์ต่ออยู่เรื่อยๆ ไปจ้ะ คันบ่มีก็สิโดดอยู่ประมาณ 20 นาทีนี่แหละพี่น้อง จังหวะนี่ละ เพราะว่าภารกิจยังมีอยู่ขวางหน้า เอาหลายก็บ่ได้พี่น้อง เอาหลายก็บ่ได้ เอาส่ำไปได้ เหลืออีก 2-3 นาทีนี่ล่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สติกเกอร์มารัวๆ เลยพี่น้องเอ้ย ไลฟ์ยาวนะ ช่วงนี้วันพฤหัส วันพฤหัสเนาะมื้อนี้เนาะ พฤหัสบดี เก็บแต้มไปเรื่อยๆ พี่น้อง เก็บแต้มชั่วโมง พ่อใหญ่เลียวยังบ่ผ่านชั่วโมงเด้อ สำหรับยูทูบช่องแก้วพ่อใหญ่เลียว แต่ว่าผู้ติดตามผ่าน แต่ว่าชั่วโมงบ่ผ่าน พี่น้องเอ้ย แต่มันยากเนี่ยวะ ขอบคุณขอบคุณทีมงานที่เข้ามาให้กำลังแฮงใจ เก็บชั่วโมงซอยกัน เฮ็ดได้สิฮอด 4,000 ชั่วโมง ก็อาศัยพี่อาศัยน้อง อาศัยทีมงานยูทูบเบอร์เฮานี่แหละ เข้ามาซัพพอร์ตกันเองเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นทางใดก็แล้วแต่ ว่าสิเป็นพี่พรฟรีสไตล์ ว่าสิเป็นคุณเลสมี่ แล้วก็คุณเนตรบัญชาเนาะ มาเติมเวลาให้พ่อใหญ่เลียวเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง ก็บ่ได้เอาหลาย เอา 20 นาที แต่ว่าตอนนี้เฮาเดินทางมาได้ 19 นาทีแล้ว ก็สิได้โดดฮ้านปะพี่น้องเลยได้บัดนี้ เพราะว่ายังติดภารกิจอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนแลงเวลา 17 โมง โอ้ย 18 โมง 18 โมงพุ้นแหละ จั่งสิมีไลฟ์อีกบ่หรือแนวใด คันพ่อใหญ่เลียวบ่เมื่อยก็สิไลฟ์ต่อ ในเวลา 18 นาฬิกาตอนแลงพี่น้อง แต่ว่าคันเมื่อยก็พักผ่อน แล้วแต่อารมณ์ดอก เรื่องไลฟ์สด เอ้า มาฮอด 19 20 นาทีแล้ว ขอบคุณขอบคุณทีมงานที่มาแวะมาเวียนกันเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่เลียวก็สิได้วางแต่ไลฟ์สด เพราะว่ายังมีภารกิจอยู่ เอาเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง เช็คเรตติ้งซื่อๆ ดอก ว่าสิมีพี่น้องมายามบ่ ก็มีอยู่ประมาณสามสี่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณขอบคุณทีมงานที่มาแวะมาเวียนกัน พิเศษก็แม่นพี่พรเด้อ พี่พรฟรีสไตล์เพิ่นเข้ามาเป็นผู้ล่าสุดของไลฟ์สดห้องแก้วพ่อใหญ่เลียว แล้วก็คุณเนตรบัญชา แล้วก็คุณเลดมี แล้วก็ไผอีกเนาะ เบิ่ง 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 มีบ่ มีบ่ เบิ่งก่อนเด้อ เนตรบัญชา เลสมี คุณเฟอร์แกนบ่ แล้วผู้ใดอีก มีสี่ห้าคนที่คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทีมงานที่อยู่นำกันฮอด 20 นาทีพี่น้อง โอ้ย จั่งแม่นคักยังวะ เอา ตอนนี้แหละพี่น้อง